สวัสดีค่ะทุกคน ขณะนี้นะคะทุกคน คือพี่แมท พี่แมทละขอโทษนะพี่มิก BADMIXY ได้ปล่อยเพลง เอ็ม วี Official MV เต็ม ตอนตีหนึ่ง และนี่คือตีสองครึ่ง กระเทยตื่นมา react ค่ะ คือคิดถึงโว้ยทุกคน เราจะมา react ไปพร้อมๆกัน คือสภาพอาจจะมอมนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ มันตีสองครึ่งอะ มา แด่ทุกความคิดถึงค่ะ อันนี้คือลูกของนาคอม
คิดถึงฉันไหมไม่เจอกันเลย ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ตลอ
ใครอะ
ด คิดถึงฉันไหมที่ไม่ได้กอด
ว้าย
ยังอยากหัวเราะด้วยกันเหมือนก่อน วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร
ก็คือเป็นครอบครัวของนาคอมนะคะ
มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไมเธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหนรู้ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน
มากันครบค่ะ
คิดถึง
มันแบบเป็นตัวแทนความคิดถึงเนาะ คือใครคล้ายๆแล้วก็จะเป็นรูปเป็นเขาหมดเลย
แต่เวลาไม่เคยเยียวยา
อันนี้น่าจะเป็นโลกของแบบอีกโลกหนึ่งโลกจินตนาการหรือแบบอะไรสักอย่าง
แค่ทำให้ฉันรู้สึกชินชา และก็รู้ว่าวันหนึ่งมีเวลาที่ต้องลา
น่าจะเป็นตัวแทนของความแบบความอ้างว้างความคิดถึง
แต่ฉันไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน ทำไมเธอไม่มาหากันเลยเธออยู่ที่ไหน
ดนตรีเศร้ามากเอ็ม
รู้ ไหม
วี เศร้ามากไม่สสียงพี่มิกคือเศร้ามาก
ยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็นได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน
โห ที่ตรงนี้เป็นของคุณเสมออะ ต่อให้วันที่คุณไม่อยู่แล้วอะ ไม่มีใครมาแทนที่ตรงนี้ได้เข้าใจปะ
ฉันจะไม่โกรธตัวเองอีกแล้
อุ้ย
วถ้าฉันได้เคยให้เธอมาก่อน จะพูดว่ารักกับเธอตลอดมันสายไปแล้วที่การจะบอกเธออยู่ที่ไหน
มึงพี่มิกสวยมาก
ทำไม
มึงมันแบบ
เธอ ไม่มาหากันเลยเธออยู่
ถึงการล้างรถของแก คิดถึงเสียง
คิดถึงเสียง
ที่ไหน
ปั๊มน้ำที่เวลาพ่อล้างรถ
รู้ ไหมยังมีหลายอย่างทำเพื่อรอเธออยากให้รู้ให้เห็น
คือคิดที่ คือไม่ว่าไปที่ไหนทำอะไร ทุกอย่างที่เขาเคยทำเคยไปด้วยอะมันคิดถึงมึงเข้าใจปะ
ได้ชมว่าฉันนั้นเก่งไม่แพ้ใครเลยเธออยู่ที่ไหน
มันเป็นตัวแทนความคิดถึงอะ
คิดถึงว่า
คือความคิดถึงมันแบบ
คิดถึงว่า
ความคิดถึงมันน่ากลัวนะเว้ย
คิดถึงที่สุด รักที่สุด อยากเจอที่สุดที่สุดหมดสำหรับเขา
ช่วยมาหากันบ้างได้ไหมอีกครั้งได้ไหมรับรู้ไหมว่าฉันคิดถึงแค่เธออยากให้ทุกนาทีและวินาที ต้องมีแค่เธอข้างๆเสมอภูมิใจไหมกับฉันคนนี้คนเดียวคนนี้ยังจะมีกำลังใจให้ฉันบ้างอยู่ไกลไหมก็เธออีกครั้งได้ไหม เมื่อไรจะเจอ คิดถึงว่า
เขาบอกพ่อว่าแบบ มีความสุขมาก
คิดถึงว่า
สบายใจได้ในทุกๆเรื่อง
คิดถึงว่า คิดถึงว่า
ที่ได้เป็นพ่อพี่มิกเนาะ
คิดถึงจัง
โอ้โห แต่ขอดู mv อีกรอบนะทุกคน ไม่คือ ทุกคนเข้าใจปะ คือทุกคนอ่ะมันแต่ละคนอ่ะมันจะมีอย่างหนึ่งสิ่งหนึ่งหรือ อะไรสักอย่างที่แบบมันคิดถึงแล้วเราไม่สามารถกลับไปหามัน
คิดถึงฉันไหมไม่เจอกันเล
กลับไป
ย
ใช้เวลาร่วมกับมันได้แล้วอ่ะเข้าใจปะ
ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ตลอ
ทุกการจากลามันมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นจากเป็นหรือจากละจากตายเข้าใจปะ
ด คิดถึงฉันไหมที่ไม่ได้กอ
ซึ่ง เมื่อจากกันแล้วอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เราจากกันอ่ะ
ด ยังอยากหัวเราะด้วยกันเหมือนก่อน
เราสะเราจะกลับ เราจะกลับมา
วันเวลาก็ผ่านไป มีแค่ฉันที่เสียดายยังมีอะไร
มาเจอกันได้อีกไหมหรือจะมีโอกาสกลับมาเจอกันได้อีกไหมเข้าใจไหม เราไม่สามารถรู้ว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าการจากลาครั้งไหนเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายที่แบบจากกันจริง
มากมายที่ยังไม่ได้ ถามเธออยู่ที่ไหน
ๆฉันเพิ่งมาเข้าใจคำว่าแบบ
ทำไม เธอ
คำว่าจากลาจริงๆอ่ะ ในวันที่ ฉันเสียคนในครอบครัวที่แบบฉันรักและเคารพมาก ทุกครั้งเราคือฉันไปเรียนที่ต่างจังหวัดเนาะเรียนอยู่กรุงเทพ ทุกครั้งที่กลับบ้านระนองอ่ะ ฉันจะไปหาทุกครั้ง แล้วพอครั้งหนึ่งอ่ะ ที่เรากลับแล้วอ่ะ เราไปแล้วเขาไม่ได้แบบนั่งรอเราที่หน้าบ้านอ่ะเข้าใจปะ แต่กลับเป็นว่าเขา เขารอเราอยู่ บนหิ้ง ใน ใน ที่เก็บอัฐิที่รวมของญาติ คือมันไม่มีอ้อมกอดคำมันไม่มี การลูบหัวแบบนั้นแล้วเข้าใจปะ อุ๊ยแบบ เอ๊ะไม่ชอบตัวเองตอนร้องไห้เลยอ่ะ <chuckles> ทุกคน ฉันว่าถ้าฉันดู mv อีกรอบไม่ไหวแล้วอ่ะ เฮ้ย ไม่ชอบตัวเองตอนร้องไห้เลยอ่ะ ถ้าทุกคนเห็น react อันนี้ถ้าฉันลง อันนี้นะ แสดงว่าฉัน อืม แต่ถ้าทุกคนไม่เห็น ก็แสดงว่า ฉันถ่ายใหม่ โอเค สำหรับวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะกับบทเพลงคิดถึงโว้ยของพี่มิก BADMIXY เนาะ คือ support เราต้องช่วยกัน support ทุกคน อะไรที่มันดีเราก็ช่วยกัน support เพราะว่าทุกการกระทำทุกการลงทุนอ่ะ มันต้องใช้เงินเข้าใจไหม คือถ้าเราไม่ช่วยกันอ่ะ อะไรดีๆแบบนี้มันก็จะไม่มีให้ดู เนาะ ฝากไว้ด้วยค่ะทุกคนกับต้นข้าว Official แล้วก็ BADMIXY ค่ะ ขอบคุณค่ะ